สวัสดีครับผมอยู่กับผม 99 ครับคุณผู้ชมเจอที่ Mahjong Ways 2เลยแล้วกันนะครับผมต่อจากเกม
我等的花都谢了。
Who's Royal นะครับผมต่อเนื่องจากเกมนั้นเลยนะครับ ก็ EP ต่อเนื่องนะคุณผู้ชม
好歹让我吃一个嘛。
68,000 หน่วยครับไหลไปที่ 250 หน่วยก่อนเลยแล้วกันนะครับ
全中。
Mahjong Ways 2 ครับ บึมบัมซัมเบ้ได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม
东园一点红。
ไปให้ถึงแสนหน่วยได้ไหมกับ EP ปั้นนะครับ หลายเกมแล้วนะ เบาๆเลย
5条2条。
เน้นแบบว่าเกมแบบว่าไหลเองนะครับ โอ้หุ่งจุ้งรีที่3ไม่มีนะครับไม่อย่างนั้นคือลั่นเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวรองนะครับตัวหลักก็จะเป็นตัวนี้ครับ เดี๋ยวครับ ถอด
5条。2条。
ภาคแรกไม่ได้ไปเล่นนานเลยครับ เวียนวนลูปอยู่แค่ภาค2นี่แหละ
5条。
ภาค3นี่คือแบบว่า
东园一点红。
เกมแรกของค่าย PG เลยนะครับ เพราะว่าเต็มที่มันก็จะมีแค่1กับ 2นะครับภาค 1แล้วก็ภาค2ภาค3ผมยังไม่เคยเห็นนะ
东园一点红。
แต่ถ้าเป็น Pragmatic Play หรือว่าค่าย BP อ่ะก็มีหลายเกมนะครับที่มันมี ภาคต่อนะครับหลายภาคเลยนะครับ
东园一点红。
ก็จะเป็น The Dog House หรือว่า Big Bed Bonanza นะครับแล้วก็ Bonanza แล้วก็ Red of Olympus อะไรประมาณเนี้ย ดาว Starlight Phoenix เป็น PG เต็มที่ก็
东园一点红。
แค่ภาค 2ครับ แต่ อนาคตไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะทำภาค3ต่อหรือเปล่านะครับ
2条。
จะมีนะ Mahjong Ways 3นะครับ เป็นค่ายอื่นหรือเปล่า โอ้โห มาแบบว่าเต็มเลียเดือดเกินเฮีย
2条。
ถัดมาหน่อยขอแบบแช่แช่เอาแล้วรอบนี้บึมบั่มเลยหรือเปล่าเนี่ย
2 条。
เอาเรื่อง10 ครั้งครับคุณผู้ชม ลุย
5条。
ไปครับ
5条。
บั่มเลยหรือเปล่าเนี่ย
东园一点红。
แค่ถึง10ไหม ถึงไหม10อ่ะ ไปไม่ถึงนี่คือจบเลยนะ
3红。
2ที
中原一两，五条。
二条，
โอ้ยคุณผู้ชมเรียบร้อยสิครับรออะไรล่ะครับเฮีย รู้เรื่องมันต้องอย่างนี้ เอาเรื่องจัดๆโอ้ผมพอเลยครับคุณผู้ชม episode นี้ เกินจริงแต่ก็เกินใจครับเรียบร้อยดีครับคุณผู้ชม ลั่นเพิ่มนะครับจาก 68,000 หน่วยครับลั่นมาที่ 72,000 หน่วยครับคุณผู้ชม อ๋อเพราะว่ามันลั่นแล้วอ่ะเพราะมันเข้าโบแล้วอ่ะที่ผมไม่ไปต่อเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ชักดาบดีครับรออะไรอ่ะคุณผู้ชม เจ้าดี จะต่อก็จะไปต่อเกมอื่นนะครับ
哦。
ก็เหลือไม่มากนะ แสนหน่วยได้หรือเปล่าครับยังไงก็ ฝากกดติดตามตอนต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ
要不然慢打来不是。
episode ต่อไปนะครับว่าจะไปจัดเกมอะไรนะครับสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม